ก็สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะมีบอสเข้ามานะครับ เป็นบอส3เขาเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าอ๋อเป็นบอส JUGGERNAUT นะครับ ถ้าเกิดมาเข้าตีหรือเข้าร่วมในช่วงเวลาที่กำหนดนะ ก็จะได้นี่อนุสาวรีย์เจ้า JUGGERNAUT 32 นะครับ สีทองสวยสดงดงามนะครับ เราไปดูของรางวัลที่เราจะได้เมื่อเข้าร่วมด้วย ได้ DNA ม่วงนะครับ แล้วก็เงินเขียวหรือ DNA ม่วง แล้วก็อนุสาวรีย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะได้ DNA ม่วงถ้าทำตามเงื่อนไข เยอะพอสมควรเนาะโอเค ไป JUGGERNAUT เป็นกินพืชนะ เราก็จัดกินเนื้อลงไปเลยนะครับ ก็จัดเจ้า raptor อลังกา โอเค ไป raptor gen 2ด้วย โอเค รอบแรกนะครับ ดูซิว่ารอบแรกจะเก็บได้บอสกี่ตัวนะ โอเค มา เราก็ชาร์จก่อนเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ตอนนี้บอสมี2แต้ม แล้วมันก็เก็บนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มี3แล้วก็ชาร์จไปเรื่อยเลยนะครับ บอสเมื่อกี้เอามาป้องกันมันยังคงมี2แต้มอยู่ มันเก็บอีกแล้วนะ อย่างนี้เราก็ชาร์จ4ไปโจมตี2ติดบล็อกมันนะครับ มันป้องกัน2โอเค ตอนนี้มันยังคงมี3แต้มอยู่ แล้วมันก็เก็บนะ เราก็โจมตีเลยแล้วกันปึ๊บ คิดว่ามันป้องกันน่าจะแค่1ไหม โอเคไป โอ้โห มันป้องกัน2ปัง ไม่ตายมันป้องกัน2นะ ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้มันมี5แต้ม มันรู้ว่าเราเหลือแต้ม1มันก็เก็บนะครับ มันยังเก็บอยู่ แล้วก็ชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่เข้านะ โอ้โห ตัวแรกกว่าจะตายนี่คิดหนักเลย ตอนนี้มันสะสมมา7แต้มแล้ว แล้วมันก็โจมตี7เลยนะครับ โอเค แต้มมันหมดนะ งั้นเปิดมาเราตายก่อนเลย โอ้โห ใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับ โจมตีที่แรกของมัน โอเค ตัวที่2 อลังการซอรัสเราลงมานะครับ เราก็โจมตีแค่1เนาะ แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ที่เหลือก็ชาร์จไป แป๊บเดียวก็ไปนอนนะ เจ้าเลเวลแรก มาฟื้นขึ้นมา เป็นเลเวล2ขึ้นมา กว่าจะลุก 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 หนัก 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 โอเค กว่าจะลุกได้ มันมี4แต้มนะครับ เลเวล2 มันโจมตี3ติดบล็อกเราหมดเลยนะ มันเหลือ1แต้มปัง เหลือ1แต้มอย่างนี้ เราก็จัดเลย ปึ๊บ โอเค ที่เหลือชาร์จ2ไป ผลต่าง5แต้มก็ไป นอนนะ เลเวล2อึบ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  ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา กว่าจะลุกได้แหม ต้มเตี้ยมจังเลยนะ เลเวล3แล้วนะครับ มันมี4แต้ม แล้วมันก็โจมตี1นะครับ มันทำอะไร3แต้ม ทำอะไร3แต้มไม่รู้ เราก็ ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป มันมี5แต้มผลต่าง3แต้ม เราตายไหมเนี่ย โอ้โห มันโจมตี5แต้ม ผลต่าง3แต้มก็ตายสิครับ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จัดเลย ปึ๊บ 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 แล้วก็ ชาร์จไป โอเค เข้า6แต้ม เต็มเต็มปัง ไปนอน อึ๊บ ลุกขึ้นมา เลเวล4ขึ้นมา เลเวล4ลุกขึ้นมา ชอบท่าลุกมันจริงๆ กว่าจะลุกได้ นะครับ เลเวล4แล้วนะ ชุดแรกของพี่เก็บมาได้ถึงเลเวล4แล้วมันก็โจมตี3เหลือ1ปัง เหลือ1อย่างนี้ โจมตีหมดเลยดีไหม อ่ะ เสี่ยงดวงไป โอเค มันไม่ป้องกันนะ ปั๊บ ปัง เรียบร้อย โอเค ชุดแรกน่าจะเก็บได้ถึงเลเวล5นะครับ แล้วก็โบกมือลา รอบนี้มันน่าจะโจมตีหมดแล้ว เพราะมันรู้ว่าเราไม่มีแต้ม นะครับ โอเค มันสะสมมาเป็น5แต้ม เมื่อกี้อ่านใจมันนะว่ามันป้องกันหรือเปล่า มันโจมตี5เราก็ไปนอนเลย ชุดแรก เก็บได้ถึงเลเวล5นะครับ ช่วงนี้มันก็ว่างเนอะไม่มีลีกอะไรเข้ามาแล้วก็เป็นแพ็ครายวันธรรมดานะครับก็เลยถือโอกาส ตีบอสกันยาวๆกันเลยดีกว่านะครับก็ได้สะสม DNA ม่วงกันด้วยนะครับนี่เห็นไหมได้แบบถ้าทำตามเงื่อนไขจะได้แบบเต็มๆเลยนะ โอ้โหยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังได้เรื่อยๆอยู่ยังไม่หยุด ยังได้อยู่ ยังได้อีก โอเคใครว่างก็รีบเข้ามาตีเลยนะเวลาจำกัดนะก่อน damage รวมทั้งโลกจะถึง 8,000 ล้านนะครับ แต่คิดว่ามันแป๊บเดียวนะมันเป็นกินพืชนะครับ เพราะว่า กินเนื้อหลายคนหลายๆคนคงจะมีนะครับมันก็มาล่ากันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันชุดที่2กันเลย นะครับก็จะจัดกินเนื้อลงไป เอาชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้โอเคไป เลเวล5นะครับ โอ้ เราก็ชาร์จก่อนเลย ตอนนี้มันมี2 มี2แล้วไม่ทำอะไรนะ เราก็ชาร์จต่อ มันป้องกัน1แล้วก็ไปตอนนี้มันมี3แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรนะครับมี3แต้มไม่ทำอะไรเราก็ชาร์จ4โจมตี2ไป เข้าไป1แต้มปังโอเค ตอนนี้มันมี5แต้มแล้วนะครับ แล้วมันก็โจมตี4ทำไมไม่โจมตีมาให้หมดเหลือไว้ทำไม1โอเค ราจามา จัดเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหต้องโจมตี6แต้มเผื่อไป1แต้มนะไป5แต้มก็ เรียบร้อย โอเคเลเวล6ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกกว่าจะได้แหม สะบัดหัวกันงงหน่อย โอเคมันยังคงมี4แต้มนะครับเลเวล6มันโจมตี2แต้ม ปัง เราทำยังไงต่อดี เราก็ชาร์จ4โจมตี2ไปเข้า2แต้ม ปัง โอเคตอนนี้มันสะสมมา6แต้มแล้วนะครับ แล้วมันก็โจมตี6เลยโอเคแต้มมันหมดนะครับ เราก็จัดเลย ปึ๊บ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  เมื่อกี้มันเหลือกี่แต้มนะ เอาตีเผื่อไปแล้วกันโอเคไป ปังเรียบร้อย เฮ้ยมันไม่เหลือแต้มหรือไงนะ พี่สับสนกับแต้มนะแต้มของบอสนะ เลเวล7ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเมื่อกี้มันไม่เหลือแต้มนี่นาเราไปโจมตีเพิ่มทำไม โอเคมันโจมตีมา2ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวกินเนื้อเราเยอะไม่เป็นไรตีได้หลายรอบนะครับวันนี้ว่างๆตีบอสกันเพลินๆยาวๆกันไปเลย เอา โจมตีหมดเลยดีไหมมันเหลือ2แต้มแล้วทีนี้ชัวร์ๆเหลือ2แต้มโจมตีหมดไปเลยไป6แต้มปั๊บไม่ป้องกันเรียบร้อย โอเค เลเวล8ลุกขึ้นมา โอเค ตัวนี้น่าจะโจมตีเราตายแล้วนะเพราะมันรู้ว่าแต้มเราไม่มีเหลือเลยนะ มันก็โจมตีมา6แต้มเต็มๆเลยเราก็ไร้การป้องกันก็นอนเลยสิครับ โอเคตอนนี้ก็ถึงเลเวล8แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ นี่ได้ DNA ม่วงเพิ่มนะครับตามเงื่อนไขนี่ แล้วก็ได้ damage รวมเพิ่ม นะครับ เราต้องจัด3แล ลง1ครั้งใช่ไหม3แลเหรอ ก็เอาครึ่งบกครึ่งน้ำแลตัวนี้ เมื่อกี้มันมีเงื่อนไขครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะครับเอาครึ่งบกครึ่งน้ำลง1ตัวก็จะได้ เดี๋ยวเราเอา ครึ่งบกครึ่งน้ำ เอ้ยเอาแลตัวไหนดี โอ้โหตัวแลหาไม่เจอเลยนะเนี่ย เงื่อนไขเอาครึ่งบกครึ่งน้ำลงตัวหนึ่งอ่ะมีแล้วนะครับเดี๋ยวจะจัดลงรอบนี้เลย นี่อ่ะแล ตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็จัด แลตัว เมื่อกี้อยู่ไหนนะ เจ้าคาโนแรปเตอร์ ปึ๊บ แต่ตัวกลางมันไม่เก่งเนอะ เอาครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้เลยแล้วกันแลเหมือนกันนะครับเงื่อนไขแล3ตัว1รอบก็จะได้ DNA ม่วงด้วย โอเคมา ชุดที่4ของพี่นะครับ เราก็ชาร์จก่อนเลย ตอนนี้มันมี2แต้ม มันไม่ทำอะไรเราก็ชาร์จต่อนะครับเราไม่สนอะไรนะครับเราชาร์จไปเรื่อยเลยนะครับ ตอนนี้มันมี3แต้มแล้วนะ แล้วมันไม่ทำอะไรอีกเราก็ชาร์จ4โจมตี2ไป ป้องกัน2อีกทีนี้ปังติดบล็อกเต็มๆตอนนี้มันสะสมมา4แต้มแล้วนะครับ แล้วมันเก็บนะ เราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป มันป้องกัน2ปัง แล้วมันก็เอาไปชาร์จ2กลายเป็น6แต้ม มันจะจับเราไหม มันโจมตี5นะเหลือไว้ทำไม1ก็ไม่รู้ปังเรานอนเลย โอเค มันเหลือ1แต้มแล้วอย่างนี้ เราแต้มแม็ก8เราก็จัดเลยแล้วก็ตีเผื่อไป1แต้ม ปึ๊บ โอเคต้องตีถึง7แต้มนะไปปั๊บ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  เรียบร้อย โอเคเลเวล8นอนไปนะครับตื่นขึ้นมากลายเป็นเลเวล9มา ปึ๊บ เลเวล9แล้ว ตอนนี้มันมี4แต้ม แล้วมันก็โจมตี3มันรู้ปั๊บ โอเค ตัวสุดท้ายเราลงสนาม จัดเลยละ ไป โอ้มันป้องกัน1นะครับไม่ตาย ชุดนี้เก็บได้แค่เลเวลเดียวเองนะ ไม่เป็นไร มันโจมตีหมดเลยแล้วก็นอนเลยสิ โอเค ชุดนี้ก็เก็บได้แค่เลเวลเดียวนะครับไม่เป็นไรเรามีกินเนื้ออยู่อีกเพียบ เก็บได้14,000 คะแนนนะ ปึ๊บทำตามครบตามเงื่อนไขก็ได้นะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ไป ปึ๊บ เราก็ ยังเหลือตัวอีกเยอะนะครับมาปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ เอาเจ้า บูลงสนามไปเลยโอเค มา เราก็ ชาร์จก่อนเลยนะครับ บอสตอนนี้มี2แต้มน่าจะเก็บ ไปโอเคเก็บไป เราก็ชาร์จต่อกลายเป็น3แต้ม โอ้มันเอาไปชาร์จหมดเลยนะเมื่อกี้4แต้ม แล้วไม่ทำอะไรด้วย เราก็ชาร์จ4โจมตี2แล้วมันก็ป้องกัน2ปัง แล้วมันก็เก็บไปชาร์จ2กลายเป็น5แต้ม แล้วมันก็โจมตี3เฮ้ย มันโกงหรือเปล่าทำไมมันโจมตีแค่3เหมือนรู้แต้มเราเลย เฮ้ยไม่ใช่แล้วโกงแล้ว อะไรเนี่ยมารู้แต้มแล้วตีพอดีเลยตีแบบไม่ได้เอ้า ลืมไปเลยว่ามันเหลือ2แต้ม เอาไปใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห ไปกันใหญ่เลย อ่ะไม่เป็นไร เราก็ชาร์จ4โจมตี4เอาเข้า2แต้มก็โอเคไปนอนดิปังเรียบร้อย เมื่อกี้ที่มันโจมตีเรา3แต้มนี่มันเหมือนรู้เลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ถึงเลเวล10แล้วนะครับ มันมี6แต้ม มี6แต้มแล้ว โจมตี3ปัง เฮ้ยมันเหมือนรู้อีกแล้วอ่ะเห็นไหม มันโจมตีแต้มพอดีให้เราตายอ่ะ เอาไปนอนไป โอ้โห รู้มากจริงๆ AI รู้มากจริงๆ โอเคเลเวล10ไปนอน เมื่อกี้เห็นไหมครับมันโจมตีแค่3ให้เราไปนอนอ่ะมันไม่คิดว่าเราจะป้องกันเลยเนาะ โอเคทั้งที่เราเหลือตั้ง4แต้มอ่ะ ตอนนี้มันมี6นะ แล้วมันก็โจมตี6เพราะรู้ว่าคราวนี้เราแต้มเราหมดนะโอเค ก็ตอนนี้ก็ถึงเลเวล11แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตีต่อกันเรื่อยๆเลย นะครับ จนตัว ใกล้จะหมดสวนนะเนาะ มา โอเคครบเงื่อนไขอีกได้ DNA ม่วงอีกนะครับแน่ ใครที่ขาด DNA ม่วงก็เข้ามาตีบอสได้นะ แจกครบตามเงื่อนไขนี่ก็รับ DNA ม่วงกันไปเต็มๆเลยนะครับ โอเคเรา เหลือนกเนาะ <laughs> ไม่เอาลงหรอก ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ น่าจะโอเคนะชุดนี้ เราเอาครึ่งบกครึ่งน้ำไปแท้งก่อน เราเริ่มก่อนเราก็ชาร์จก่อนเลย มันมี2แล้วมันไม่ทำอะไรอย่างนี้เราก็ ชาร์จต่อ มันมี3นะตอนนี้ มี3แล้ว ไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ ชาร์จต่อโจมตี2ไป บล็อก2อีกแล้ว ปัง อ่ะ โอเค คราวนี้มันรู้ว่าเรามี4แต้มอ่ะ แล้วมันจะโจมตีพอดีไหม โอเค มันไม่โจมตีนะ เราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้ม ปั๊บ ปัง เข้านิดนึง โอเค ตอนนี้มันมี6แล้วนะครับ มี6แล้ว มันโจมตี6มันต้องอย่างนี้ โอเค ตัวที่2เราลงสนามนะครับ เป็นกินเนื้อ เราก็จัดให้พอดีเลย แต้มมันหมดเนาะ ไป ต้องตีถึง5แต้ม แล้วก็ป้องกันไว้ โอเค ไป ปั๊บ ปั๊บ ปัง เรียบร้อย ลุกขึ้นมากลายเป็นเลเวล 12 แล้วนะครับ มันมี4แต้ม โจมตีมาเลยมา มันโจมตี3นะ เข้าเราแค่1 โอเค อย่างนี้ เราก็ชาร์จต่อ ไป ชาร์จให้เต็ม8เข้าไปก่อน ปัง มันมี4แต้มนะครับ แล้วมันก็ตอดมาอีก1นะ ปั๊บ มันเหลือตั้ง3เนี่ย เอาไงดี เราก็ชาร์จ4 โจมตี4ไป โอเค ไม่ป้องกันด้วย โอเค โอ้โห มันชาร์จถึง7แต้ม แล้วมันก็โจมตี6เหลือไว้1แต้มด้วยนะ โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวนี้เราก็ จะตีไปเผื่อ1แต้มเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วที่เหลือก็ต้อง ชาร์จไปเลย โอเค ไป ปัง เรียบร้อย เราเสี่ยงชาร์จนะ เพราะหวังว่ามันจะไม่ตี มันจะตีไหม ลุกขึ้นมาแล้วมันจะตีไหม เลเวล 13 แล้ว ตอนนี้มันมี5มันน่าจะ โอ้โห มันตีนะ ปัง โอ้โห อ่านใจมันผิดนะครับ มันตีเลย ลุกขึ้นมามันตีเลย โอเค ตอนนี้ถึงเลเวล 13 แล้วนะ นี่ ได้ ครบเงื่อนไขไหมเนี่ย เกือบครบ แต่อันบนครบเงื่อนไขรับ DNA ม่วงไปอีก 1,000 โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า มีเงื่อนไขอะไรนี้ มาต่อกันเลย ปึ๊บ กินพืชลงดีไหม กัดกินพืช กิน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคมา ตอนนี้เลเวล 13 แล้ว เราก็ชาร์จก่อนเลย นี่ สเตโกเซราทอป เจอกับเจ้า JUGGERNAUT นะ คล้ายๆตัว3เขาเหมือนกัน เราก็ชาร์จไปเรื่อยเลยนะครับ ตอนนี้มันมี 4 นะครับ เราก็ชาร์จ 4 โจมตี 2 เข้า 1 แต้ม เข้านิดหนึ่งนะ โอ้โห มันชาร์จมาถึง 6 แต้มแล้ว แล้วมันก็โจมตี 5 ทำไมไม่โจมตีให้หมดนะ เหมือนรู้จริงๆเลยเจ้า AI โอเค มันเหลือ 1 แต้มอย่างนี้ เราก็ จัดเลย ปึ๊บ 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 ต้องตีถึง 7 แต้มนะ โอเค ไป นอน นอน เลเวล 13 ไปนอน มา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วกลายเป็นเลเวล 14 มา กว่าจะลุกได้ ยืนรอจนเมื่อย เลเวล 14 โจมตีมา 3 โอเค นอนเลยนะครับ มันเหลือ 1 แต้ม เสี่ยงโจมตีเลยไหม ป้องกันก่อนแล้วกัน ไป มันป้องกัน 1 นะ มันมี 4 แต้ม มันโจมตีแค่ 1มันเก็บไปทำอะไร 3 แต้มเนี่ย แล้วก็ป้องกัน 5 เลยแล้วกัน มา มันมี 7 แต้ม โจมตีมา 7 เลยไหม เฮ้ย มันโจมตี 3 อีกแล้ว อะไรกันเนี่ย มันชาร์จถึง 7 แต้ม หรือว่ามันจะ ชาร์จเป็น 8 เสียงโจมตีเลย ไป โอ้โห มันชาร์จ8จริงๆด้วย ปัง โอ้โห ลุกขึ้นมากลายเป็นเลเวล15มันจะมี8แต้มนะ โอ้โห คิดถูกที่ตัดสินใจตีเลยนะ เนี่ย มันชาร์จมาถึง8โอ้โห AI มันชาร์จถึง8แต้มแล้วสมัยนี้ ไป ปั๊บ ปัง เรียบร้อยเลยเรา โอเคครับ ก็ถึงเลเวล15แล้วนะครับ ตัว ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ นี่รับ damage เพิ่มนะ damage สะสมนะ โอเค ครบตามเงื่อนไขอีกรับ DNA ม่วง โอเค ได้ damage สะสมเพิ่มนะครับ ตัวน่าจะ หมดแล้วเนาะ ก็เหลือกินพืชกิน เหลือส่วนใหญ่จะกลายเป็นนกนะ แล้วก็เหลือตัวไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเค ก็น่าจะหมดสวน เนาะ เอานกลงไปก็ใช่ที่เสียดายเงินเขียว ลงแต่ละรอบนี่ใช้เงินเขียว5เงินเขียวนะครับ แต่ก็ได้รับผลตอบแทนกลับคืนมานะ ถ้าครบตามเงื่อนไข นะครับ โอเค ก็น่าจะตีได้ถึงเลเวล15 เพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาตีก็รีบเข้ามานะ จะได้ครอบครองอนุสาวรีย์ JUGGERNAUT 32 กันนะครับ สีทองสวยสดงดงาม โอเค เดี๋ยวเราไป รับของรางวัลกันดีกว่า ตึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็คือรับ DNA แดงนะครับ ครบตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ